ชาวนาเชียงใหม่ปลื้ม จุรินทร์ทำสัญญาซื้อขายข้าวเหนียวล่วงหน้าดันราคาพุ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่อตัน สร้างหลักประกันข้ามปีร่วม สามหมื่นห้าพัน ตัน ช่วยชาวนาเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าอมก๋อยโมเดลแอดเชียงใหม่สินค้าข้าวเหนียวและเป็นประธานสักขีพยานพิธีลงนามสัญญาข้อตกลงมาตรฐานของกรมการค้าภายใน ในการซื้อขายข้าวเหนียว ที่หมู่ที่แปดตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์นายกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์นายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน โดยการประสานงานของนายเต้ยว่าที่ร้อยโทวิทธรเถาตระกูลผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตห้านายวิสิทธิ์วัชรินทร์ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตหกและนางสาวจิตพลอยจิตจักรวาลทองเลขานุการสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยเมียนมา จังหวัดเชียงใหม่และว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่ โดยในขณะลงพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่มาต้อนรับและขอถ่ายรูปคู่กับนายจุรินทร์เป็นจำนวนมาก บรรยากาศสุดคึกคักและเป็นกันเอง นายจุรินทร์กล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกษตรกร ทั่วประเทศในพืชทุกชนิด วันนี้เป็นกรณีข้าวเหนียว เพราะอำเภอแม่ริมและอีกสี่อำเภอสำคัญประกอบไปด้วยอำเภอแม่แตงอำเภอสันกำแพงอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอพร้าวรวมห้าอำเภอมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียวเป็นแหล่งป้อนข้าวเหนียวให้คนเชียงใหม่ และภาคเหนือตอนบนบริโภคซึ่งมีสมาชิกเกษตรกรแปลงใหญ่รวมกันถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย เจ็ด กลุ่ม ซึ่งวันนี้ จะมาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเหนียวโดยเฉพาะ ตนมอบหมายให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์กับอธิบดีกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์ หาผู้รับซื้อรายใหญ่สร้างหลักประกันให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียว ห้า อำเภอ ให้มีหลักประกันว่าถ้าปลูกข้าวเหนียวคุณภาพดี ปีนี้ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับหลักประกันเรื่องราคาตามสัญญาที่เซ็นตามมาตรฐานที่กำหนดซื้อราคาไม่ต่ำกว่า ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อย่างน้อยปีนี้ไม่ต้องเผชิญชะตากรรมตามราคาที่ไม่เสถียรของตลาดโลกและตลาดในประเทศอีก ถ้าสำเร็จจะช่วยดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเหนียวเชียงใหม่ต่อไป ภาคเหนือและทุกภาคของประเทศ พืชเกษตรอื่น ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติเกษตร พันธสัญญา ที่มีผลผูกพันตามกฎหมาย โดยผู้ซื้อประกอบไปด้วย หนึ่ง หจก.ร่วมทุนรุ่งเรือง จังหวัดชัยนาท สอง หจก.ปลรุ่งเรืองธัญญา จังหวัดสิงห์บุรี สาม บจก. บี ที เอส ไรมิลจังหวัดพิจิตร สี่ บจก.ธนสารไรจังหวัดชัยนาท และ ห้า บจก.รุ่งเรืองพืชผล สามหกเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง ห้า บริษัทนี้เซ็นสัญญาแล้ว ถ้าวันไหนข้าวเหนียวราคาตก ห้า บริษัทนี้ต้องรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นสัญญาที่ตกลงไว้ และเกษตรกรต้องปฏิบัติตามสัญญากระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตร มอบหลักประกันที่ชัดเจนแน่นอนให้กับเกษตรกร วันนี้เซ็นสัญญาทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ตัน คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตปีนี้ ผลผลิตที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดหมื่นห้าพัน ตัน จะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรที่ไม่ได้เซ็นสัญญาได้ด้วยการดึงราคาขึ้น ซึ่งเป็น win win model ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน ปีนี้ราคาข้าวจะดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะการส่งออกข้าวดีมาก ปีที่แล้วส่งออกข้าวได้ หกจุดสอง ล้านตัน ปีนี้ เก้า เดือนแรก ปีนี้กำลังจะเลย เจ็ด ล้านตันแล้ว คาดว่าจะส่งออกได้ถึง เจ็ดถึงแปด ล้านตัน จะช่วยให้ราคากระเตื้องขึ้น เพราะข้าวของเกษตรกรสามารถระบายไปต่างประเทศได้ นายจุรินทร์กล่าว สำหรับข้อมูลจากกรมการค้าภายในระบุว่าสำหรับเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรในรอบสามปีที่ผ่านมาจำนวนถึง หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย วงเงินรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งได้รับเงินเฉลี่ยรายละ ห หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ